กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม วันนี้ก็ มาอยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถนะครับเจริญผลนะครับ มาเอารถนะครับมาลากรถ เนี่ยเจริญผลกรุ๊ปนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับสอนขับรถนะครับใครอยากมานะฮะ สอบใบขับขี่ครับ ก็ลองเข้ามาครับติดต่อสอบถามได้ครับ นะฮะแต่ส่วนผมวันนี้ <laughs> มาเอารถนะครับมาเอารถ รถบัสนะครับมาลากเอารถบัสนะครับไม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ โอ้โหคันนี้ทำไมออปป้อดี แปดเมตรสองประตู นะฮะ รถโคตรเยอะเลยนะ เนี่ยมาเอารถคันนี้ครับพิมพ์ใจวิทย์นะครับไม่ไม่เสียเมื่อไรบอกวะ ดิบ มีค้อนมีแค้นบ่เฮา โอ้ยรถปกลายเลยวะ น่ะ พิษณุโลก ยังไม่ได้ขี่อยู่ รถพิษณุโลกก็ยังไม่ได้ขี่ ต่ำตึงเออ ต่ำตึง ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โห ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์จอดเป็นระนาวเลยครับ กี่คันเนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ยมาเอาคันนี้ครับ โอ้โหสภาพ เห็นได้ไหน
มันต้องได้ใช้ไฟนะครับ
ว้านี่ดึงออกเลยนี่ นั่นเดี๋ยวคานนะ นี่ดึงตัวนี้ออกเลยเอาตัวนี้ออกอย่างเดียวก็พอเลย แค่วกัดเลย มาจากไหนนี่โรงเรียนนี้ ขอนแก่น เนี่ย อำเภอเมือง รถโรงเรียน อ๋อเฟืองท้าย F ด้วยครับ F อี ซูด้วยครับผม ขอนแก่น สีนี่โอ้โหรถบัส หายากครับ สภาพดีๆ คัสซี เค เอ็ม ยางเล็กนะครับยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก เข้าไปดูข้างในได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ฮะรถบัส เข้าไปแล้วก็ ตายอย่างเดียวเลยนก โอ้ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบด้วยครับปั๊มลมอีกอ้าว อะไรกันครับเนี่ย เนี่ย ใครหาอยู่ครับ ฝาหน้าปั้มลมครับ เทอร์โบครับ จัดเลยครับ ในชาร์จนี่ครับ เท่ากับ กระติบข้าวเลยโคตรใหญ่เลย เทอร์โบด้วยครับ โอ้โหเกียร์เสียดายมากเลย ตัวนี้เป็นห้าเกียร์ หัวหมูใหญ่ด้วยนี่ฮะ คัดสิบสามนิ้วด้วยนี่ หัวหมูเป็น เป็นตัวไอ้นี่ด้วยครับเนี่ย เนี่ยเป็นตัวหกสูบด้วยครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ โอ้โหอะไหล่ได้เยอะเลย หัวหมูตัวนี้เอาไปใส่ อ่าหก อ่าสี่สูบได้เลยครับเป็นหัวหมูใหญ่สิบสามนิ้วนะฮะใครที่จะไปเปลี่ยนเป็นอ่า เกียร์ เอช โอ นะครับนี่ฮะไม่ต้องซื้อชุดนี้เข้าไปนี่โอ้โหจบเลยนี่เข้ามาแล้วครับของหายากด้วย เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน มา ต่อครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ ครับ เนี่ย ดับเบิลยู โอ สี่ ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแรง อ้าวใครอยากได้ครับ นี่ ป้าย เมนู เฮ้ย มันใช่ปะเนี่ย โอ้โห ดับเบิลยู โอ สี่ ซี ครับ ไม่เคยได้สักทีเลยตัวนี้ เป็นตัวคูลเลอร์ อ้าว กี่แรงเนี่ย ร้อยห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้ โอ้โหเห็นภายนอกอย่างนี้ครับ สุดจ้าบครับเครื่อง นี่ฮะ ไม่เคยเจอเลยเครื่องตัวนี้ครับ ปั๊มลมด้วยครับ แต่เครื่องรื้อมา อินเตอร์คูลเลอร์ กี่แรงเนี่ยฮะเครื่องพวกนี้ แต่องค์ประกอบเป็นเหมือนของ สี่ ดี เลยทุกอย่างเลย ฮะน่าจะใส่กันได้หมดแล้วครับพวกนี้อะไร แต่เกียร์น่าจะเป็น เอช โอ เนาะไม่ใช่ เอช โอ โอ้โหลมไม่รั่วเลยดูดิ ยังสิบสองปอนด์อยู่เลย มาลากกลับบ้านครับ ลากกลับบ้านอันนี้ โอ้เห็นแบบนี้ไม่ใช่ขี้ๆนี่นะแต่คันหน้ายังเป็นคันหน้า อันนั้นอยู่ นี่ฮะ มาเล่นกับช่างดีกว่า โอ้โหรถ จอดกันละนาวเลย สแกนเนียตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาดูช่วงล่างสแกนเนีย อืม ตรงลม แต่ลม <laughs> โอ้สวยดีคันนี้ ช่วงล่าง ไปครับผม เดิน เออโอ้ ต่ำนะวะ รถแกมีหลายร้อยคันนะครับ นี่ ทัวร์จีนขาวๆนี่ เลือดไหลออกมาแล้ว โอ้คันนี้ เพิ่งทำสีมาใหม่ ขาวจั๊วะเลย คันนี้ยังไม่เสร็จอยู่ โอ้วางเครื่องแล้วครับ วาง หก ดี สิบหก ใส่ละ คนไปเสร็จหมดวะ ไปงานนอกมั้งไป เดี๋ยวไปลากกลับบ้านครับคันนั้นนะ ใครหาอะไรอยู่ครับ ดับเบิลยู โอ ครับ นะฮะ ฝาหน้าปั้มลม คัดสิบสามนิ้ว ลองเข้ามาดูครับ ลองเข้ามาดู นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผม คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับมาได้ปะนาย